อ่ะสวัสดีครับผมวันนี้เราจะมารีวิวตัวเมาส์ของ ARROW X แบรนด์น้องใหม่เจ้าของน่าจะเป็นของคนไทยไม่แน่ใจแต่ว่าผมถามทาง JB ไงพนักงานเขาบอกว่าน่าจะเป็นแบรนด์ของคนไทย เพราะว่าเพิ่งจะทำตลาดได้ไม่นาน แล้วก็ขายในบูธของ JB ผมซื้อจากงาน Commart คือผมไม่ได้อคติหรืออะไรหรือกับแบรนด์ใดทั้งสิ้นเพียงแต่ว่าผมไปเดินงาน Commart มาเนี่ยตั้งแต่งานเปิดจนถึงงานปิดเนี่ยเต็ม 1 วันเต็มๆปวดขามากๆ ก็ไปลองจับมันทุกบูธนั่นแหละ จับเมาส์จับอะไรเงี้ยแล้วทีเนี้ยผมซื้อเมาส์ผมก็ตั้งงบ budget ไว้ไงครับว่าประมาณ 300 350 ไม่เกินนี้ ผมก็เลยมาสะดุดตัวนี้เว้ยตอนแรกไม่ได้แบบสนใจเลยนะ แต่พอไปจับตัวอื่นๆที่มันมีแบรนด์กว่านี้อ่ะมันก็แหมมันยังไม่ได้เว้ยกดคลิกอะไรมันก็ยังไม่โอเค พอมาลองจับตัวนี้ก็เลยเฮ้ยมันโอเคนะมันเข้ามือนะการกดปุ่มมันก็แน่นหนาดีมัน feeling มันดีอ่ะก็เลยคิดว่าเฮ้ยน่าสนใจเว้ยถึงแม้ว่าจะเป็นแบรนด์ที่ผมอาจจะไม่ได้รู้จักมาก่อน ARROW X เป็นตัวรุ่น YDK-T91 นะครับ เป็น eSport Gaming Mouse ตัวนี้สามารถปรับ DPI ได้สูงสุดที่ 7,200 8 ปุ่ม ไฟครับจะมีแค่ 4 สี น่าจะเปลี่ยนได้แค่แบบกดคลิกเพื่อเปลี่ยนไฟทั้งหมดเท่านั้นเอง ไม่ได้เป็นไฟโซน ไฟ RGB แบบวิ่งหรืออะไรประมาณนี้ อ่ะ ด้านหลังครับ ก็บอกหมดเนาะเมาส์เป็น powerful ไฟ key design อะไรก็ว่ากันไป อ่ะโอเค เดี๋ยวเรามาดูตัวด้านในดีกว่านะครับ เปิดมาครับ เปิดด้านหน้านะ เปิดด้านหน้าปุ๊บนี่โคตรเท่นะครับ บรรจุภัณฑ์เขาสวย กล่องเขาสวยมากเลย แต่ว่าเปิดข้างหน้าแล้วยังไงอะสุดท้ายก็ต้องมาเปิดข้างบนไม่ก็ข้างล่างอยู่ดี แล้วก็สไลด์เมาส์ข้างในออกมาแบบนี้ ป้าย ป้ายไม่มีอะไรแล้วครับ มีเท่านี้เลยครับคู่มืออะไรไม่มีให้เลยเหรอนะ แล้วก็เนี่ยครับสติกเกอร์ของ JB ครับ นั่นคือขายผ่านตัวแทนจำหน่ายเนาะ ถ้ามีปัญหาภายใน 7 วันคุณเก็บบิลใบเสร็จไว้เก็บกล่องไว้ สภาพทุกอย่างต้องเหมือนเดิมทุกอย่าง สามารถที่จะเปลี่ยนสินค้าได้ภายใน 7 วัน ถ้าเกิดมีปัญหาอะไรใดแต่ว่านอกเหนือจากนั้นก็อาจจะมีการส่งเคลมของ JB ก็ว่ากันไปเนาะอ่ะทีนี้เรามาดูครับ material ของเขาครับผมชอบตรงที่ว่าเฮ้ยผิวสัมผัสตรงเนี้ยมันเป็นผิวด้านที่ไม่ใช่เป็นพลาสติกด้านธรรมดาพลาสติกด้านทั่วไปมันก็อย่างเงี้ยถูกป่ะเนี่ยมันก็จะอย่างเงี้ยอันนี้คือด้านด้านธรรมดา แต่ว่าอันเนี้ยมันให้ feeling เหมือนเป็นแบบเหมือนเป็นผิวยางแต่มันไม่ใช่ยางมันด้านแบบ soft อ่ะผมพูดไม่ถูกว่ะมันให้ feeling ดีนะครับแล้วก็รูปทรงเมาส์เนี่ยผมว่าอาจจะเป็น inspire นิดนึงคลับคล้ายคลับคลาเหมือนพวก Logitech G สังเกตดูเห็นไหมนี่ปุ่มก็จะมีปุ่มซ้ายคลิกขวาครับ ปุ่มเลื่อน scroll เมาส์นี่ feeling ดีมาก แล้วก็มีปุ่ม DPI อะไรก็ว่ากันไปเนาะ ปุ่ม backward forward แล้วก็มีปุ่มอันนี้เพิ่มอีกปุ่มหนึ่งอีก ซึ่งผมก็ไม่รู้มันคือปุ่มอะไรเว้ย แต่แม่งแบบ คือเวลามันจับกับมือผมอะมันเข้ามือแล้วมันกดพวก backward forward อะง่าย อันนี้ผมต้องพูดตามตรงนะ ว่ามันสีสัมผัสโคตรข้างโคตรดี ในราคานี้นะ ดูจะไปเทียบกับตัวหลักพันไม่ได้นะ มันดีในราคาของเขาครับ แล้วก็ต้องบอกแบบนี้ตอนผมเลือกเมาส์ผมไม่ได้แบบสักแต่ว่าจะดูแต่รูปทรงหรืออะไรนะ ผมจับตัวไหนให้ feeling ที่ดีเข้ามือคลิกแล้วรู้สึกว่า มันใช่เนี่ย ผมก็เลือกตัวนั้นนะ ผมไม่สนใจหรอกคุณจะมาแบรนด์ไหนยี่ห้อไหนอะไรก็ตาม ขอแค่ผมจับแล้วเฮ้ยเฮ้ยมันใช่ว่ะ แล้วมันเป็นในราคาที่ผมตั้งงบไว้อะอันเนี้ยเลือกเลย สายครับเป็นสายถักผ้าอย่างดีครับ ไม่ได้เป็นสายไก่กานะ เดี๋ยวต่อกับโน้ตบุ๊กละกัน ตัวนี้ไม่น่าจะมีแอปพลิเคชัน หรือโปรแกรมอะไรในการแต่ง custom ไฟหรอก เพราะว่าไฟเขาคือเขาปรับได้แค่ทีละสี ฟับมาแล้วครับ ไฟมาละ นี่ไม่รู้เห็นหรือเปล่า ไฟก็จะเป็นการ dim ขึ้น dim ลงเปลี่ยนสีไฟไปเรื่อยๆ เป็นรูปเหมือนนินจาครับ ARROW X อ่ะไฟจะมีตรงนี้ตรงนี้ออกข้างๆ ตรงนี้แล้วก็แถบข้างล่างด้านหลังแบบนี้ แค่นั้นเลยครับ ผิวสัมผัสดีมาก การเลื่อน scroll ใช้ได้นะ แล้วก็น้ำหนักเนี่ย ผมว่าไม่ได้หนักไปแล้วก็ไม่ได้เบาเกินไปเนี่ย การเลื่อน scroll เมาส์คือแม่งติดดีมากอะเฮ้ย อันนี้ชอบจริง คือแค่ลองจับที่งานอะคือผมบอกเลยงานเนี้ยงาน Commart ที่ผมไปลองเล่นมาเขามีตัวทดลองให้จับเยอะ แต่ว่าตัวนี้เขาไม่ได้แบบมีตัวโชว์ให้วางจับนะ เราขอเขาดีๆก็ได้ครับ ถ้าเราสนใจจริง ๆเขาก็แกะออกมาให้ลองจับได้ เพราะว่าเขาไม่มีตัวโชว์ให้เนาะแล้วพอผมลองจับปุ๊บคือผมชอบเลยเว้ย เนี่ยแล้วดูทรงเมาส์แม่งแบบมันคล้ายๆ Logitech G นะ ผมอะหาเมาส์ที่มันผิวเป็นผิวอย่างเงี้ย มันจะ soft มือ มันจะไม่ลื่นมือแล้วมันให้ feeling ดีอะครับ บวก DPI ลบ DPI แล้วก็ไฟไม่สามารถที่จะ custom ได้ ปุ่มเนี้ยเหมือนปุ่มคลิกซ้ายเลยครับ ถ้าคุณไม่ว่างนิ้วชี้ก็ใช้นิ้วโป้งแทนได้ ปุ่ม backward forward ใช้ได้ปกติครับ ก็เดี๋ยวผมลองปิดไฟให้ดู ไฟโอเค ไม่ได้สว่างมากจนแสบตา เวลาคุณเล่นกลางค่ำกลางคืนหรืออะไรเงี้ย มันพอมีให้เห็นไฟมันจะเบาๆ ก็พอใช้ได้นี่พอใช้งานได้ ตามราคา เอาจริงผมไม่ได้ซีเรียสว่าโอ้โหไฟต้องสว่างโล่แบบห้องคือเป็นดาวเป็นกาแล็กซี่ไม่ใช่ขนาดนั้น ผมว่า feeling อ่ะงานประกอบ material มันดีอ่ะเอางี้เนี่ยคุณลองฟังเสียงดูเดี๋ยวผมจะลองคลิกให้ฟังคลิกซ้ายคลิกขวา scroll ปุ่ม backward forward นี่ประมาณนี้ครับ ไม่เลวครับ ไม่เลวในราคานี้แบรนด์น้องใหม่ทำได้ดีนะ พอเอามาใช้เอ้ยมันก็โอเคนี่หว่าใช้ได้เลยโอเคครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันสำหรับการใช้งานเนาะจริงๆหลักๆผมก็เอามาเล่นเกมบ้างตัดต่อเป็นหลักก็ถือว่าผมว่าน่าจะโอเคเลยล่ะแล้วก็ไม่น่าจะเมื่อยมือด้วยใช้งานได้ดีสำหรับเมาส์ของตัว ARROW X ครับในเรทราคาที่350ครับก็ถือว่าใช้งานได้ดีสำหรับผมใช้งานไม่ได้หมดทุกปุ่มหรอกใช้งานพื้นฐานผมว่างานประกอบดีอะทรงแม่งโคตรดีเลยหนาแน่นดีด้วยก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับตัว ARROW X ตัวนี้นะครับ YDK-T91 เข้าไปในเว็บได้เลยครับมีความน่าเชื่อถือแน่นอนเว็บ JAB เว็บไหนผมว่าก็มีคนนำเข้ามาจำหน่ายเยอะอยู่นะเอาจริงตัวนี้นะครับผมก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปสำหรับวันนี้ผมและตัวเมาส์ ARROW X ตัวนี้ก็ต้องขอกราบลาเพื่อนๆไปเพียงเท่านี้ก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ